ช่วงนี้ลงใต้นะคะไปเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมกันหน่อยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าน้ำเนี่ยจะลดลงแล้วนะแต่ว่าตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่ก็ยังหนักหน่วงเดือดร้อนกันอยู่ค่ะเพราะว่าอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูแต่ก่อนที่เราจะไปที่หาดใหญ่สงขลาเนี่ยพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดตรังกันก่อนอยากจะพาไปดูนาทีชีวิตค่ะคุณผู้ชมของคนขับรถคันนี้บอกเลยว่าคุณตาคนนี้ขับรถฝ่าน้ำท่วมนะคะแล้วกระแสน้ำเนี่ยแรงมากแรงจนสามารถพัดรถทั้งคันตกไปในร่องสวนปาล์มได้นะคะสุดท้ายคนขับรอดไม่รอดไปดูคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
กูกูไปค่าตำรวจไก่แก่ว่าเขาคนนี้แก่ว่า คนนี้แก่ว่าลุย
บอกเลยน่ากลัวมาก
อืมโอ้โฮ
คุณผู้ชมลองสังเกตระดับน้ำกับตัวรถ
ค่ะ
น้ำท่วมขึ้นมาประมาณครึ่งตัวรถนะคะ
เออ
ครับ
แล้วคนที่ขับรถฝ่าน้ำมาเนี่ยคือพ่อค้าลอตเตอรี่ค่ะ
อ้าว แล้วน้ำ
นายอภินายอภิสิทธิ์อายุเจ็ดสิบห้าปี
เออ
อา
คือขับรถฝ่าน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรนะแล้วสุดท้ายยังไงรู้ไหมคุณผู้ชมไปต่อไม่ได้เพราะรถดับกลางกระแสน้
อ
อื
ำแล้วด้วยควา
ม
า
มที่กระแสน้ำมาแรงมันเชี่ยวอะค่ะน้ำซัดรถออกนอกเส้นทางตอนแรกเนี่ยคือคนขับยังมีสติอยู่นะคะเห็นไหมสังเกตไหมเปิดกระจกรถแล้วพยายามที่จะหนีออกมานอกตัวรถค่ะแล้วก็ถูกกระแสน้ำพัดตกลงไปในสวนปาล์มน้ำมันเนี่ยลึกจุดนั้นประมาณ
ครับ
สี่ถึงห้า เมตร
โอ้โฮ
เออ
โอ้บอกเลยแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมคือแบบเหมือน รถก็ค่อยๆจมลงไปเรื่อยๆอะค่ะ
อุ๊ย น้ำมันเข้ารถแล้วไง
ใช่เหตุเกิดบริเวณถนนทางหลวงชนบทสายควนธานีโคกยางหมู่สี่ตำบลโคกยางอำเภอกันตังจังหวัดตรังค่ะใกล้สะพานท่าแก้มดำนะคะเมื่อช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกวินาทีชีวิตไว้ได้พอดีบอกเลยว่าดูคลิปนี้แล้วแบบรู้สึกมันปวดหัวใจมาก
อืม
คืออย่างงี้ รถ หนึ่ง คันเนี่ยน้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่ง ตันกว่าๆ ถึง
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณเกือบ สอง ตัน แล้วถ้าเกิดว่าทุบเข้าไปอีกเนี่ยอาจจะถึง สอง ตันได้เลยแต่คิดดูว่ากระแสน้ำมันต้องแรงขนาดไหนที่จะสามารถซัดรถขนาดเกือบ
อืม ค่ะ
สอง ตันเนี่ยลอยตามน้ำไปได้อะ
จริงแล้วตอนหลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่นะคะตรวจสอบก็พบว่าจุดนั้นน่ะมีการติดตั้งป้ายเตือนน้ำท่วมเอาไว้ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องฝ่าแรงน้ำเข้าไปเห็นไหมมีการใช้เจ็ตสกีนะคะเข้าไปยังจุดเกิดเหตุข้าง
ครับ
อืม
ถนนซึ่งเป็นสวนปาล์มน้ำมันอย่างที่บอกไปลึกกว่าสี่เมตรแล้วน้ำก็ท่วมเต็มพื้นที่เลยไปเจอรถยนต์สีเทาโผล่ขึ้นมาให้เห็นเพียงแค่หลังคาค่ะ ตรวจสอบในรถไม่เจอคนขับนะคะแต่ว่ามีกระจกฝั่งคนขับเนี่ยเปิดค้างไว้
อืม
เจ้าหน้าที่ก็นำกระเป๋าสะพายผู้สูญหายออกมาได้ภายในก็ไปเจอทรัพย์สินครบเลยรวมถึงลอตเตอรี่จำนวนมากในสภาพที่แบบเปียกน้ำค่ะก่อนที่จะประสานรถแบ็คโฮมาช่วยผูกเชือกลากตัวรถขึ้นสู่ถนนแต่ว่าการทำงานก็เป็นไปอย่างยากลำบากเพราะว่ากระแสน้ำเชี่ยวมากนะคะ ภรรยาของผู้สูญหายค่ะคุณผู้ชม ก็ตามความเชื่อมีการทำพิธีจุดธูปเทียนขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้พบสามี เล่าว่าสามีเนี่ยเป็นโรคประจำตัวก็คือความดันโลหิตสูง แล้วที่น่าเห็นใจมากๆคือยังไงรู้ไหม รถจะจมน้ำใช่ไหมเปิดกระจกรถละ
ค่ะ อืม
ครับ
อืม
ว่ายน้ำไม่เป็น
อา
อ๋อ
เนี่ยแหละ
ค่ะ
เออ
แล้ววันเกิดเหตุเนี่ยภรรยาเล่าว่าสามีกำลังจะขับรถกลับบ้านที่กระบี่ค่ะ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ขับประจำหลังจากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อสามีได้เลย กระทั่งช่วงค่ำก็ขับรถออกมาตามเส้นทางที่สามีใช้ ปรากฏว่าตกใจเจอเส้นทางนั้นน่ะน้ำท่วมสูง ก็เลยเชื่อว่าอาจจะเกิดเหตุไม่ดีเกิดขึ้นละ ก็เลยประสานผู้นำชุมชนให้ช่วยตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ เจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านช่วยกันค่ะ ระดมกำลังค้นหาผู้สูญหายตลอดทั้งวัน กระแสน้ำก็เชี่ยว กระแสน้ำแรง ยังไม่พบตัวนะคะ การค้นหาเนี่ยต้องยุติลงช่วงประมาณสามทุ่ม เพราะว่าพื้นที่มืดแล้วก็มีความเสี่ยงค่ะ โดยจะเริ่มค้นหาอีกครั้งในเช้าวันนี้นะคะ ก็ขอให้พบ
อืม นะ
โดยที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ
ครับ
เออ ก็คือนายอภิสิทธิ์เนี่ย อย่างที่บอกไปว่าว่ายน้ำไม่เป็น
ค่ะ
ก็หวังว่าจะแบบหาอะไรเกาะได้ แล้วก็ลอยไปตามน้ำเนี่ยนะคะ
ใช่ ถูกต้อง ก็คืออย่างน้อยอ่ะพอเจอตัวรถแต่ไม่เจอคน
นะ
ก็ยังมีความหวังนะ
อืม
ครับ
ว่าอาจจะยังรอดชีวิตอยู่ เพราะว่าอย่างที่น้ำท่วมหาดใหญ่เนี่ยเราก็เห็นหลายๆคนนะ ที่เกาะต้นไม้รอความช่วยเหลือก็ยังรอดมาได้
ครับ
ใช่
อันนี้ยังคงมีความหวังนะคะ
เนี่ยแล้วหลายคนบอก อ้าว แล้วก็เห็นอยู่ว่าน้ำท่วมจะขับเข้าไปทำไมใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยคุณผู้ชม
ค่ะ
คือบางทีเนี่ยเนาะ คือเราขับมาแต่ไกลเราก็ไม่รู้หรอกว่าจุดไหนเนี่ยน้ำมันจะท่วมสูง อย่างที่
อืม
ค่ะ
บอกอะ ตอนแรกขับๆไปอยู่ เอ้ย คิดว่ายังเอาอยู่
จริง
ลุยน้ำได้ แต่พอขับไปเรื่อยๆเนี่ย
ถูกต้อง มันเริ่มลึกแล้ว
เริ่มลึกไปเรื่อยๆ แต่ตอนนั้นอะกลับตัวไม่ทันละ
ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็ต้องไปต่อ ทีนี้พอรถมันดับเนี่ยคุณผู้ชมก็เลยเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นวิธีเอาตัวรอดก็อย่างพี่อภิสิทธิ์เนี่ย จริงๆก็มีสตินะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือพยายามเปิดกระจกออกมา แล้วก็เอาตัวเองออกมาจุดนั้นได้ไอ้ที่รองหัวศีรษะเนี่ยจริงๆเนี่ยถอดออกมา
ใช่ ค่ะ อืม
แล้วก็ทุบตรงมุมของกระจก
ครับ
ซึ่งเป็นจุดที่แข็งแรงน้อยที่สุด
อืม
อันนี้ก็พอจะช่วยได้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในวิธีเอาตัวรอดหากคุณผู้ชมอยู่ในสถานการณ์ที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยนะ
อืม ใช
ครับอะ
อื่ม
ยังไงก็ขอให้เจอตัวโดยเร็วนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ